ไหนมีใครชอบกินเค้กบ้างพิมพ์อีโมจิรูปเค้กแสดงตัวด่วน วันนี้นะคะ เรามากันที่ร้านบ้านเค้ก by หนูแนนคือเพิ่งรู้ว่าเค้กกระป๋องที่เราชอบกินอ่ะเขามีหน้าร้านด้วย คือปกติฉันซื้อที่บูธตอนที่เขาไปออกงานตลอดเลย และที่ร้านเขาก็คือมีเค้กหลายรสชาติให้เลือก คือเปิดกระป๋องมามีตู้ตั้งอยู่ในเค้กหลายแบบมาก บอกเลยนะคะ ร้านนี้เป็นสวรรค์ของคนชอบกินเค้กชัดๆอย่างที่เห็นเลยนะคะว่าเค้กร้านเนี้ยจะไปอยู่ในกระป๋อง คือมันสะดวกต่อการกินนะแก และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เขาชอบจัดโปรโมชั่น อย่างวันที่เราไปเนี่ยมีโปรซื้อ3แถม1ด้วย เราสามพี่น้องก็คือไม่รอช้าหยิบตะกร้าใส่เค้กกันใหญ่เลย
ที่เราซื้อมาจะเป็นกระป๋องเล็กนะคะ ราคา 95 บาท
นี่ได้มาแล้วรูปร่างหน้าตาน้องมีความน่ารัก
คือเขามีเค้กให้เลือกหลายอย่างจริงๆทุกคน
แล้วแต่ละตัวก็คือให้หน้ามันแน่นแบบจัดเต็ม ไม่เชื่อดูนี่ค่ะโอริโอเป็นโอริโอแอลมอนด์เป็นแอลมอนด์แต่น้องคนนี้คือลูกรักเลย red velvet เนื้อเค้กคือนุ่มดีครีมชีสก็คือเลิศยิ่งใหญ่สตรอเบอรี่ shortcake คนนี้นะครีมละมุนมากหวานกำลังดี คือเค้กแต่ละตัวของเขาอะหวานกำลังดีหมดเลยนะทุกคน แต่ถ้าใครเป็นช็อกโกแลต lover นะคะ ต้องอันนี้เลยช็อกโกแลตเข้มมากหอมช็อกโกแลตหวานน้อยขมนิดๆแล้วใครจะไปคิดว่าทอฟฟี่เค้กกับบานอฟฟี่จะมาอยู่ในกระป๋องแต่ที่นี่คือมีค่ะขอแวะชื่นชมเนื้อเค้กของร้านนี้หน่อยนะคะคือเนื้อเค้กเขาจะมีความนุ่มฟูอะเวลากินคู่กับครีมอะมันจะเข้ากันมาก และที่นี่เขาก็มีเครื่องดื่มด้วยนะหรือใครจะให้จัดสำหรับเป็นเค้กวันเกิดก็ได้ แต่ที่ถูกใจเราที่สุดจะเป็นตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ1แถม1ซึ่งตรงนี้เขาก็มีจำนวนจำกัดนะคะ เราก็คือซื้อไปเยอะมากแต่ว่ากินวันเดียวหมด เค้กที่เป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบปกติเขาก็มีนะแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย ใครที่ชอบกินเค้กนะคะ ต้องกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วรีบตามมาเลยไหมพิกัดร้านนะคะ จะอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีฝั่งบิ๊กซีค่ะ